มาดิ
มาได้เวลาเอาหมาไปขี่ไปเหี่ยว <laughs> ได้ออกกำลังกายย้อนหมาเด้นี่
เออ
หมาพายางซื่อๆก็เหงื่อแตกแล้ว
ยังอีดีเจ้าว่า
เนาะอากาศบ้านเฮาตอนเช้าๆนะคะ อากาศดีดี มีหมอก
ตาดีเนาะหมอกก็อันนี้เนาะ
มีหมอกแล้วก็อากาศเย็นเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ เบิดหน้าไร่หน้านา ก็ประมาณนี้ เออ มันแห้งหลายคักเด้อ
<laughs> มันดึงข่อยไว้
<laughs> อันนี้ทางลงไปนาเด้อค่ะ ทางลงไปนา
ว่าป้าขวานหนีบ่นี่
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นอันนี้เด้อค่ะ อยู่หน้าเพิ่นก็ปลูก กล้วย ปลูกบักม่วงตามคันแท่นาเด้อค่ะ นี่ก็
เรียกหมอเอาป้าขวาน
แม่นสิมีปลาขอนอยู่บ่
มีได้แล้วเอาเบิดแล้ว
เออ อย่าลงเด้อสิเปื้อน
บ่แต่มันมีอยู่
อืม นะคะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ แดดอ่อนๆ
หมอกก็หลายเนาะ
หมอกหลายค่ะ หมอกหลาย เอา
อู้แห้งมันหลายแห้งวะ
<laughs> อันนี้อายุ6 เดือนเด้อจ้ะ6 เดือนแต่ตัวใหญ่แฮงมันก็เป็นนำพันธุ์เพิ่นเนาะ
พันธุ์นี้มันใหญ่
หน้าดุเด้แต่ว่าขี้เล่น โบโบ ซื้อโบโบ เฮ็ดหยังนั่นโบโบ
จมหาหยังบ่
หาหนูบ่เป็นบ่หาหนูเป็นบ่โบโบ ฮะหาหนูเป็นบ่
โอ้โหรถไงรถ
โอ้ <laughs> หนาวบ่หนาวบ่ <laughs>
รถไงล่ะ
เพิ่นไปนา
ใช่บ่
<laughs> เฮ็ด โอ้ย เพิ่นเห็นกันเนี่ย <laughs> โอ้โห โอเคเนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ <laughs> หมาพาแล่น หมาพาแล่น <laughs> โอเคค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ โบโบ สวัสดีหน่อย ทักทาย ทักทาย สวัสดีครับ <laughs>